สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนของตาเทืองนะคะ
ไหนดูคุณตาเทืองซิอ๋อนี่คือเกษตรกรของเรานะคะ เกษตรกรคุณตาคุณยายนะคะ
เขาทำทั้งสวนนี้หมดเลยค่ะ
อ่ะโหอ่ะไหนรีวิวซิว่ามันมีอะไรบ้างคะ
เสร็จโอเค
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้นะ คะจะเป็นต้นมะพร้าวค่ะ
โอ้โห
ส่วนอันนี้จะเป็นบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำใหญ่ที่เอาไว้ใช้ปลูกอูพวกพวกหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ พวกเป็นนาก็ได้ค่ะ และอันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวค่ะ
อ่ะฮะ โอ้โห มีถั่วไหมออกเก็บไปหมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะฮะ
นี่นี่ก็จะเป็นถั่วที่จะงอกต่อไปนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ
โอ้โห อ่าแนะนำอ่ะตรงข้างหน้าเป็นต้นอะไรคะ
ตรงพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสวนที่คิดว่าหนูคิดว่ามันใหญ่มาก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยแล้ว อันนี้จะเป็นต้นข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเห็นว่าจะปลูกเยอะเลยนะคะ โอเคอันนี้
อ่ะ อ่ะ
อันนี้จะเป็นต้นชมพู่
โอ้ อ่ะ ไหนพาไปดูบ่อน้ำ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ไป อ่า ในนั้นมีอะไรคะในบ่อน้ำ
อันนี้นะคะจะเป็นต้นฟักทองค่ะ
โอ้โห ฟักทอง ไหน หยิบขึ้นมา
นี่
หยิบหยิบหยิบให้ให้ดูหน่อยค่ะ
นี่เอา
โอ้โห
มีหนามอยู่
อ่ะ โอเค
และตรงนี้ก็จะเป็นต้น
ตรงนี้แต่ก่อนมันเคยเป็นต้นต้นถั่วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถอนทิ้งไปแล้ว
จะทำตรงนี้จะเพราะว่าอันนั้นมันอันพังแล้วค่ะ เราก็ต้องทำใหม่
โอเค
และอันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศค่ะ
อ่ะ อืม โอเค
ดอกไม้สวยงามเยอะเลย
เนี่ยที่เราทำรีวิวนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ ได้เป็นกำลังใจให้กับคุณตาคุณตาเทืองนะคะ ที่เขาได้ทำสวนนะคะ
อันนี้จะเป็นดอกไม้เยอะเลยค่ะตรงนี้พวก
ทำให้เราเป็นผักไคโดนะ ไม่ต้องเอ่อไม่ใส่สารเคมีเลยนะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะมีพวกอ้วกผีเสื้อพวกสัตว์ที่กินน้ำหวานนะคะ มาอยู่ตรงนี้มากินกันเยอะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นดอกไม้นะคะ ที่ที่มีเกสรหวานนะ
ชีวิตเราไม่ต้องการอะไรมากนะคะ คือจริง ๆ แล้วคนเราที่ตามพระราชดำรัสของในหลวงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง จริง ๆ ตามนี้เลยค่ะ
<laughs>
นะคะ
ชีวิตเราเริ่มแรกถ้าไม่มี ถ้าสมมติเราไม่มีพวกธรรมชาติเราก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ เราขอบคุณใครคะตอนนี้
ต้องขอบคุณตาเทืองค่ะ
อือหือค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ตรงพวกนี้ก็จะเป็นต้นมะนาว
ค่ะ อ่า งั้นเดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะคะ วันนี้
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ